AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะคือกิฟชื่อ Pajaree jueliang นะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์ผลิตพ่อแม่พันธุ์ของsyAquaนะคะ ซึ่ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก่อนหน้านี้ก็เคยทำอยู่ในศูนย์ปรับปรุงพันธุ์ของsyAquaเหมือนกัน แล้วก็เรามีการพูดคุยกันภายในก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย คิดว่าหัวข้อนี้ ให้กิฟมาพูดหรือว่าสื่อสารอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านเกษตรกรทุกท่านนะคะก็ เลยเป็นที่มาว่ากิฟเลยมานั่งสื่อสารกับทุกท่านในที่นี้นะคะ ในหัวข้อ scope วันนี้นะคะที่กิฟจะนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นประวัติโดยย่อของsyAquaนะคะที่ตั้งของศูนย์ต่างๆ หรือว่าสาขาต่างๆของsyAquaในประเทศไทย แล้วก็โปรแกรมการปรับปรุงสายพันธุ์ของเรา แล้วก็วิธีการเลือกหรือว่าการปรับปรุงสายพันธุ์ในกุ้งsyAquaนะคะ แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการเลี้ยงกุ้งในปัจจุบันก็ในหัวข้อนี้กิฟอาจจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกมาก เพราะว่าจริงๆแล้วทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ค่อนข้างจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าเรา แต่ว่าเราแค่จะนำเสนอว่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีผลอย่างไรต่อการเจริญเติบโตหรือว่าสายพันธุ์ที่เราผลิตออกมานะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยกิฟจะเป็นการสรุป ในหัวข้อเนื้อหาทั้งหมดที่เราพูดคุยกันมาวันนี้ว่าเราทำอย่างไรเราถึงจะได้ลูกกุ้งที่เหมาะสมกับสภาพการเลี้ยงในพื้นที่ของเรานะคะ ในหัวข้อถัดไปกิฟขอเอ่ยถึงประวัติของsyAquaมาก่อนนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยค่ะsyAquaเนี่ยก่อตั้งมาจากบริษัทไซเจนนะคะในปี 1996 ต่อจากนั้นเขาก็แยกsyAquaออกมาให้เป็นบริษัทที่พัฒนาเกี่ยวกับ genetic ของสัตว์น้ำนะคะ ซึ่งออกมา genetic ที่ผลิตออกมาขายเนี่ยอยู่ในปีตั้งแต่ 2001 แล้วก็ในปี 2011 นะคะ บริษัทโกคอยก็เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในการที่จะผลิตสายพันธุ์syAquaจนถึงปี 2019 ก็เปลี่ยนมืออีกครั้งเป็นบริษัทของ Golden Spring นะคะ ในการที่จะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็ดูแลในกิจการของsyAquaจนปัจจุบันนี้นะคะก็คือว่าเป็นบริษัท Ocean 14 นะคะที่เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็ดูแลกิจกรรมทางธุรกิจทั้งหมดของsyAquaนะคะ แล้วก็สถานที่ตอนนี้นะคะที่สาขาของ syAqua จัดตั้งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีศูนย์ปรับปรุงพันธุ์อยู่ที่จังหวัดพังงานะคะแล้วก็มีศูนย์ผลิตพ่อแม่พันธุ์อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนอกเหนือจากนี้เราก็ยังมีศูนย์ผลิตที่เป็นโรงเพาะฟักแล้วก็อนุบาลลูกกุ้งนะคะที่ส่งขายนอเพลียสแล้วก็กุ้งพีเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่สิชล อีกอันนึงก็คือว่าเรามีแลบที่เป็นแลบภายใต้บริษัท เพื่อใช้สำหรับในการทดสอบความต้านทานเชื้อโรคนะคะสำหรับกุ้งสายพันธุ์ที่เราผลิตในทุก batch ทุก generation จะถูกทดสอบโดยเชื้อที่ มีการทดสอบภายใต้ผู้เชี่ยวชาญในแลบของเราเองที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ในส่วนของ syAqua นะคะในการมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะคะเราก็จะมีความมุ่งเน้นที่จะพัฒนาสายพันธุ์กุ้งขาวที่มีความสมดุลหรือที่เราเรียกกันง่ายๆรู้จักกันในวงการกุ้งว่า balance line นะคะซึ่ง balance line เนี่ยเราจะเน้นทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตควบคู่ไปกับความต้านทานของโรคหรือว่าสภาพแวดล้อมนะคะซึ่งจุดประสงค์หลักคือเราต้องการที่จะเพิ่มอัตรารอดแล้วก็การเจริญเติบโตที่ดีขึ้นในระดับที่เป็นที่ยอมรับได้ให้กับเกษตรกรในการเพาะเลี้ยงกุ้งแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราออกขายอยู่ในตลาดตอนนี้ก็มีทั้งพ่อแม่พันธุ์ที่เราส่งขายในต่างประเทศแล้วก็มีขายในประเทศด้วยนะคะแล้วก็ ศูนย์ที่เราปรับปรุงอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกิฟแจ้งแล้วก็ ลูกกุ้งชุดที่เป็นขนาดเล็กก็เป็นนอเพลียสกับกุ้งพีก็กระจายอยู่ในทั้งประเทศไทยแล้วก็อินโดนีเซียนะคะซึ่งก็เป็นผู้ผลิตที่ supply ให้กับเกษตรกรที่มีต้องการทั้งลูกกุ้งและนอเพลียสให้กับในประเทศไทยด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะก็syAquaมีการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของ R&D หรือว่าส่วนของวิจัยและพัฒนานะคะเพื่อที่จะพัฒนาโปรแกรมปรับปรุงพันธุ์กุ้งขาวเนี่ยให้มีความต้านทานต่อสภาพแวดล้อมมากขึ้นหรือเราเรียกกันว่า tolerant line นะคะก็ตอนนี้ยังอยู่ในโปรแกรมหรือว่าขั้นตอนของการพัฒนาอยู่ค่ะ จากเบื้องต้นที่กิฟอธิบายให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะsyAquaถูกเปลี่ยนมือโดยผู้ถือหุ้นหลายๆประเทศนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เรายังมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของสายพันธุ์และ genetic ที่เราไม่ได้หยุดหรือว่าเปลี่ยนแปลงนะคะก็ยังมีความ มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อที่จะพัฒนาให้สายพันธุ์เราเนี่ยมีความสมดุลต่อไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าในทุก generation ที่มีการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นนะคะ ส่วนใน Target นะคะอาจจะมีหลายคนสงสัยว่าจุดตั้งต้นของsyAquaเนี่ยสายพันธุ์เรามาจากไหน เรามีสายพันธุ์กลุ่มหลักๆ2 population หรือว่า 2 กลุ่มประชากรนะคะที่เราใช้เป็นจุดตั้งต้นของสายพันธุ์syAquaก็คือพันธุ์สายพันธุ์กลุ่มประชากรของ Oceanic หรือว่า OI อีกอันหนึงก็คือเป็นกลุ่มประชากรของ Kentucky population Kentucky population เนี่ยคือเป็นกลุ่มสายพันธุ์ที่มาจากละตินอเมริกา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ originate หรือว่าตั้งต้นของกุ้งขาวที่อยู่ในฝั่งนั้นนะคะเพื่อเราต้องการความหลากหลายในสายพันธุ์กุ้งของsyAqua แล้วก็เทคนิคที่เราใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าพันธุกรรมนะคะ ก็จะเป็น ใช้เป็น Bayes Linear Unbiased Prediction หรือว่า BLUP นะคะ ซึ่งจะเป็นการลด bias หรือว่าความคลาดเคลื่อนของการคำนวณข้อมูล แล้วก็วิธีการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมอะค่ะ เราจะใช้ทั้งเป็นเรื่องของmarker assisted selection นะคะ แล้วก็ genomic selection ก็คือว่าเราจะทำการคัดเลือกลงไปในลึกถึงระดับยีนด้วย เพื่อที่จะให้มีกุ้งสามารถแสดงออกทางด้านพันธุกรรมอะค่ะได้ตรงที่สุด แล้วก็หลักการในการพัฒนาสายพันธุ์ของ syAqua ค่ะ มันจะเป็นหลักการที่รักษาความสมดุลทางพันธุกรรมที่เราให้ความสนใจอยู่เนี่ย3ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของ harvest weight นะคะ หรือว่า trait ในเรื่องของน้ำหนัก เราก็จะเน้นไปว่าถ้าน้ำหนักกำลังเติบโตตามระยะเวลาเนี่ย มันควรจะต้องอยู่ที่ตรงไหน เรื่องของ PS trait ก็คือเรื่องของ pond survival ก็คืออัตรารอดในบ่อนะคะ ก็จะหมายถึงว่าถ้ามันมีอัตรารอดเยอะ ความทนทานต่อสภาพสิ่งแวดล้อมก็ควรจะดีด้วยนะคะ แล้วก็อันหนึ่งที่เราไม่ทิ้งก็คือเรื่องของ disease resistant trait ก็คือความทนทานต่อการติดเชื้อโรคนะคะ ซึ่งเป็น 3 สิ่งนี้ที่เราพยายามจะ balance ให้ตัว genetic ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันโดยที่ไม่มุ่งเน้นไปแค่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งค่ะ ส่วนกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ที่เราทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือว่าจะเริ่มการจากที่เป็น broodstock คือพ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดเลือก Family เรียบร้อยแล้วนะคะ ในกระบวนการที่เราคัดเลือก Family แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเอาพ่อแม่พันธุ์มา cross ตามหลักการของ genetic ที่ breeding program ของเราอะค่ะ วางไว้ว่าควรจะ cross fam ไหนกับ fam ไหนเหมือนที่กิฟกล่าวให้ในเบื้องต้นนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มผลิตลูกกุ้งในระยะ post larvae จากนั้นเราก็เลี้ยง larvae ขึ้นมาค่ะ จนถึงระยะที่เป็น grow out ซึ่งในระยะ grow out เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญก็คือว่ามันเป็นระยะที่เราจะเริ่มคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์แล้วว่า ครอบครัวไหนสามารถที่จะอยู่ใน trait ของ genetic ที่เราสนใจได้ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีการ selection ซึ่งในกระบวนการ selection นะคะก็จะมีทั้งการเก็บ DNA ไปเช็ค แล้วก็กระบวนการที่ใช้ genomic เหมือนที่กิฟแจ้งไปเบื้องต้น เพื่อให้เราแน่ใจว่าเราได้พ่อแม่พันธุ์ตามที่เราต้องการจริง ๆ จากนั้นนะคะพ่อแม่พันธุ์ที่ได้ตามหลักการที่เราคัดเลือกแล้วอะค่ะจะเข้าสู่กระบวนการของ genetic analysis ก็คือว่าการวิเคราะห์ค่า breeding ในแต่ละ family จากนั้นที่เราได้ Family ที่ถูกต้องแล้วที่เราต้องการตามหลักเกณฑ์ของเราแล้วค่ะ มันก็จะเป็นพ่อแม่ชุดถัดไปที่สำหรับจะใช้ในการพัฒนาหรือว่าผลิตพ่อแม่พันธุ์ในรอบถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น cycle ในการที่เราผลิตแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์นะคะ ซึ่งจุดมุ่งหมายของเราตอนนี้ค่ะ syAqua เนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายที่จะผลิตก็คือประมาณ 400 ครอบครัวต่อปี นั่นหมายความว่าวาไรตี้หรือว่าความหลากหลายของสายพันธุ์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะคะ แล้วก็เราใช้ระบบการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นฐานที่ค่อนข้าง เป็นฐานไม่ใช่เป็นข้อมูลแบบจัดเก็บโดย Excel นะคะ แต่เป็นระบบการจัดเก็บข้อมูลโดยฐาน Database ของ Genetic จริง ๆ ซึ่งทำให้เรามีข้อมูลที่backup กลับไปได้ 10 ถึง 15 ปีตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเริ่มทำนะคะ แล้วก็เรามีห้องปฏิบัติการเป็นของเราเองก็คือว่า <coughs> เราจะทดสอบนะคะในเรื่องความต้านทานของโรคในห้องปฏิบัติการทุกชุดนะคะเพื่อที่จะดูว่า ผลการทดสอบเชื้อในความต้านทานของกุ้งเนี่ยมันมีผลตอบกลับยังไงจาก genetic ที่เราเลือกไป ซึ่งมันจะทำให้เรามีความแม่นยำมากขึ้นในการที่จะเลือกกุ้งนะคะว่าจุดนี้มีความต้านทานในระดับไหน เพื่อที่จะนำกลับมาผลิตเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ โดยการที่กลับไป reback เลือก family ที่เรามีอยู่ในศูนย์ปรับปรุงพันธุ์นะคะแล้วก็เหมือนที่กิฟแจ้งไปเบื้องต้นว่า genetic ที่เราใช้สำหรับวิธีการที่จะ refer ว่าการแสดงออกทางพันธุกรรมของเราเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนน้อยจริงๆ เราก็ใช้2 method ก็คือเป็นตัว genetic marker sequencing นะคะที่จะลดปัจจัยเสี่ยงหรือว่าความคลาดเคลื่อนจากสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิด error น้อยที่สุดในการที่จะแสดงออกทางพันธุกรรมของกุ้งที่เราทำอยู่นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเราใช้ stat ก็คือว่าเทคนิคของ BLUP เข้ามา analyze ข้อมูลเพื่อที่จะลดความคลาดเคลื่อนเช่นกันค่ะ อันนี้กิฟให้ดูคร่าวๆเป็น progress ก็คือว่าตัว ADG ที่เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปัจจุบันนะคะ ปี 2022 ที่เรามีข้อมูลเก็บอยู่ จะเห็นว่ากราฟการเจริญเติบโตของ syAqua เราไม่ได้โตแบบพรวดพราด แต่มันจะค่อยๆ ขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามุ่งเน้นเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ในระยะแบบสมดุล เพราะนั้นการเติบโตของมันจะไม่สามารถเติบโตโดยกระจายขึ้นมากระโดดขึ้นมา 50 หรือว่า 40%ได้ แต่ว่ามันจะค่อยๆ ขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดอาจจะเทียบกับเปอร์เซ็นต์รอบที่แล้วอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 30-40%โดยการเจริญเติบโตที่ขึ้นมาระดับนี้ค่ะ ความต้านทานของโรคก็สามารถขยับขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ ADG ที่เราทำได้อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 0.26 ค่ะ อันนี้เป็น trait การโตก็คือว่าเป็นตัว EMS resistant ของตัว breeding นะคะที่เราทำอยู่ใน population ของ syAqua ก็จะเห็นว่าค่าการทนทานในโดยกราฟแนวโน้มอะค่ะ โดยรายละเอียดกิฟจะไม่ลงลึกมากนัก แต่ว่าจะให้เห็นว่าแนวโน้มความทนทานต่อโรคนะคะ โดยเฉพาะ EMS ที่เราทำการ challenge ในผลลัพธ์เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ของ การต้านทานโรคที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะ refer ถึงตัวเปอร์เซ็นต์ในแต่ละปีที่เราค่อยๆ ขยับขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นผลเชื้อ challenge ที่อาจจะดูง่ายขึ้นนิดนึงนะคะโดยเราใช้ตัวแบตตัวแทนที่จะเห็นว่าในเลขน้อยๆก็คือเป็นระยะต้นที่เราเริ่มพัฒนา แล้วมันก็ค่อยๆขยับขึ้นเหมือนที่กิฟแจ้งล่วงหน้าว่าเราค่อยๆขยับทั้งอัตราการโตแล้วก็ความทนทานของโรคไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นเทรนด์การขยับของเราจะไม่ขยับแบบพรวดพราดแต่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปดังนั้นความชันของกราฟจะไม่สูงมาก โอเคในหัวข้อนี้นะคะถัดไปก็คือเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงกุ้งนะคะซึ่งในหัวข้อนี้กิฟจะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเยอะมากเหมือนที่แจ้งไว้เบื้องต้นเพราะว่าทุกท่านในที่นี้อยู่ในบ่อจริงในพื้นที่จริงอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าเทคนิคที่ดีกว่าเราที่เป็นแค่ผู้ผลิตในเบื้องต้นนะคะเพราะฉะนั้นนะกิฟแค่จะกล่าวถึงว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันมีผลต่อการเลี้ยงกุ้งนะคะซึ่งโดยคร่าวๆเราอาจจะแบ่งใหญ่ออกมาได้เป็นในเรื่องของสภาพอากาศเรื่องโรคพื้นที่และรูปแบบการเลี้ยงการจัดการบ่อแล้วก็สายพันธุ์และก็คุณภาพของลูกกุ้งนะคะ ในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยก็คือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนความคลาดเคลื่อนของฤดูกาลแน่นอนว่ามีผลแน่อยู่แล้วว่าเช่นในช่วงกลางวันนะคะช่วงนี้แดดจัดอยู่ดีกลางคืน ฝนก็ลงเยอะอากาศหรือว่าอุณหภูมิในน้ำ drop ลงอย่างรวดเร็วกุ้งมีความเครียดบางบ่อถ้ากุ้งมีความแข็งแรงว่าลงไม่เยอะก็อาจจะผ่านแต่บางบ่อที่กุ้งแน่นบ่อหรือว่า เปิดออกซิเจนหรือว่าตีน้ำในบ่อให้ไม่ทันก็มีโอกาสที่กุ้งบางส่วนจะร่วงหรือว่าเสียหายจากเหตุการณ์อย่างนี้ได้ซึ่งในปีนี้นะคะมีการคาดการณ์ว่า เอลนีโญที่จะเกิดในปีนี้นะคะมีการคาดการณ์ว่าจะทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นนะคะซึ่งอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นมันเกี่ยวกับเรายังไงมันเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าอุณหภูมิโลกสูงขึ้นหมายความว่าสภาพแวดล้อมที่เราเลี้ยงกุ้งมันจะแปรผันตามไปด้วย เช่นอุณหภูมิน้ำสูงขึ้นอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นอาจจะส่งผลให้แบคทีเรียหรือว่าโรคบางตัวมีความรุนแรงหรือว่าพบได้ถี่ขึ้นนะคะเพราะว่าแบคทีเรียมันจะมี growth หรือว่าการเจริญเติบโตเนี่ยตามอุณหภูมิที่มันมีการกระตุ้นของมันได้ยิ่งถ้าในบ่อเราในน้ำเนี่ยค่ะอุณหภูมิสูงมีการย่อยสลายของเสียเยอะแบคทีเรียตรงนี้อาจจะโตได้ดีหมายความว่ากุ้งของท่านก็ได้รับผลทางอ้อมแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้ากุ้งสุขภาพในตอนนั้นไม่แข็งแรงก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อหรือว่าเสียหายก่อนที่ท่านจะจับก็ได้ ส่วนปัจจัยที่2ที่เกี่ยวข้องที่กิฟแจ้งไปแล้วว่าเรื่องโรคคือเราหนีไม่พ้นยังไงมันก็มีมาบางโรคเป็นโรคประจำฤดูบางโรคก็มีการป้องกันที่ดีก็ลดได้แต่บางโรคถึงแม้จะป้องกันแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะลดได้นะคะซึ่งโรคที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะมีทั้งEMS หรือว่า Apple นะคะโรคตัวแดงดวงขาวขี้ขาว EHP ซึ่งพวกนี้มันทำให้เกิดความเสียหายก่อนจับนอกจากว่าเราจะเสียหายก่อนจับแล้วมันยังเป็นการเพิ่มต้นทุนของเราในการที่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเพื่อรักษาสภาพบ่อเพื่อทรีตกุ้งด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพที่กิฟถ่ายมาให้ดูว่าบางเคสบางท่านก็คือเจอตัวแดงในบ่อเลย เป็นขี้ขาวแล้วก็เป็นจนจับกุ้งไม่ฟื้นก็มีเคสอย่างนี้เหมือนกัน เมื่อก่อนขี้ขาวไม่เกิดทำให้เคสที่เป็นความเสียหายมากในการเลี้ยง แต่ปัจจุบันนี้ขี้ขาวกลับเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บ่อเกิดความเสียหายหรือว่าจับไม่ได้ตามเป้าเหมือนกัน ก็การมาเป็นปัญหาหลักที่มันเกี่ยวโยงกันอยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวแดง ซึ่งตัวแดงเนี่ยการป้องกันก็อาจจะยากสักนิดนึง แต่ถ้าเป็นแล้วก็หมายความว่าถ้าคุณไม่สามารถเคลียร์ได้ทัน ก็คงจะมีกุ้งตายตัวแดงในพื้นบ่อที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งจากการที่มีโรคประเภทต่างๆเนี่ยค่ะ มันทำให้เกษตรกรมีการปรับตัว ซึ่งบางฟาร์มอะค่ะ ยอมลงทุนที่จะทำให้รูปแบบการเลี้ยงของตัวเองป้องกันโรคจากภายนอกทั้ง 100% โดยการทำโรงเรือน หรือว่าถ้าไม่มีโรงเรือนก็ต้องการระบบการเลี้ยงที่ป้องกันโรคจากภายนอกได้อย่างน้อย 80-90% เช่นการมี มุ้ง มีที่กันปูนะคะ มี มุ้งที่จะกันตัวนกตัวอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออันที่สองก็คือว่าการเลี้ยงในระบบชำเพื่อที่จะลดความเสี่ยงช่วงต้นของลูกกุ้งก่อนที่จะไปลงบ่อเลี้ยงจริงๆ ก็อาจจะมีการชำหรือว่าอนุบาลลูกกุ้งที่ประมาณ 20-25 วันนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงก่อนที่จะปล่อย แต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติบ้านเราส่วนใหญ่อะค่ะ มันจะเป็นบ่อเลี้ยงที่เป็นบ่อพัฒนาที่เป็นระบบเปิด ก็คือว่า มีบ่อมีใบพัด มีเครื่องตีน้ำเรียบร้อยครบก็คือว่าสามารถเลี้ยงในระดับความหนาแน่นสูงได้ แต่อาจจะไม่ได้มีระบบป้องกันโรคที่เต็มรูปแบบ อาจจะป้องกันในระดับเบื้องต้น เช่นเอาน้ำเข้าบ่อเลี้ยง แล้วก็ทรีตด้วยคลอรีนในระดับหนึ่งหรือว่าระดับสูงเพื่อฆ่าเชื้อในน้ำก่อนเอาเข้าบ่อ แต่ถามว่าเวลาที่บ่อข้างเคียงติดโรคหรือว่า ปล่อยน้ำที่เป็นกุ้งตายเลือดจากกุ้งตายกุ้งเสียออกมา แต่เราไม่มีทางเลือกเราต้องใช้น้ำเราก็ต้องสูบน้ำนั้นกลับมาใช้ในระบบ แต่ถามว่าในบางครั้งเราทราบเราสามารถป้องกันได้โดยการที่จะฆ่าเชื้อก่อนใช้น้ำแต่ถ้าเราไม่ทราบ นั่นก็คือจุดอ่อนที่จะทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการบ่อเลี้ยง ในเรื่องของการจัดการบ่อเลี้ยงเนี่ยกิฟให้ในเรื่องของการควบคุมอาหารเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านในที่นี้เนี่ยเป็นผู้ที่ค่อนข้างมีความชำนาญ น่าจะมีหลาย ๆ เทคนิคที่จะใช้ในการที่จะควบคุมว่าทำยังไงให้ FCR ในบ่อเลี้ยงต่ำ เช่น การปรับให้มีการลอยกินที่ผิวน้ำหรือว่า ควบคุมอาหารโดยใช้เพดานอาหารเป็นตัวควบคุมปริมาณของอาหารที่จะเหลือในบ่อหรือว่าลดการ overfeed ในบ่อนะคะ ซึ่งอันเนี้ยกิฟขอยืมภาพจากกลุ่มผู้ช่วยกันเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะคะกิฟค่อนข้างเข้าไปดูข้อมูลแล้วค่อนข้างเป็นข้อมูลที่ดีเลยค่ะเพราะว่ามัน refer ให้เห็นหรือว่าอ้างให้เห็นถึงว่าอาหารถ้าเราให้มากเกินไปในบ่อเนี่ยมันจะเกิดผลเสียหรือว่าผลกระทบอะไรในบ่อบ้างเช่น อาหาร1เม็ดตีเป็น 100% นะคะกุ้งจะกินได้แค่ 50% แต่สารอาหารที่กุ้งเอาไปใช้ได้แค่ 30% อีก 20% กุ้งจะถ่ายและขี้ออกมาเป็นขี้กุ้งแต่ 50% ที่กุ้งไม่สามารถจับอาหารได้ทันนะคะตรงนี้จะเป็นอาหารส่วนเกินที่ตกลงมาในบ่อแล้วก็เน่าเสียแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการ มีของเสียในบ่อเร็วกว่าปกตินะคะ อันนี้เป็นเพดานอาหารตัวอย่างนะคะที่กิฟเอาลงมาให้เพราะว่าเพดานอาหารตัวนี้เป็นเพดานอาหารที่เก็บจากฟาร์มที่ใช้ลูกกุ้งสายความเหมือนกันจะเห็นว่าการเดินอาหารจะเดินไม่ค่อย ดุดันมากนักก็คือว่าค่อยๆให้ไปตามการเจริญเติบโตของกุ้งซึ่งมันก็จะมีผลทำให้ว่าการเลี้ยงกุ้งที่ไม่ได้กินอาหารแบบดุดันเกินไปเนี่ยมันจะค่อยๆโต นะคะแต่มันก็จะมีศักยภาพการโตของมันอยู่ก็คือว่าให้เท่าอาหารในปริมาณเท่านี้มันก็ยังโตได้นะคะ โอเค ข้อมูลเทคนิคตรงนี้กิฟจะไม่ขออนุญาตลงลึกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าพูดเยอะก็เหมือนการเป็นเอามะพร้าวมาขายสวนกลัวจะมีความผิดพลาดเยอะแต่ว่าในข้อมูลเทคนิคตรงนี้เป็นเกณฑ์ที่คิดว่า ผู้เลี้ยงหรือว่าเกษตรกรเนี่ยมีความชำนาญอยู่แล้วนะคะกิฟอาจจะแค่ให้เป็นเกณฑ์หลักกว้างๆว่าถ้าปล่อยกุ้งพีขนาดใหญ่เนี่ยเราอาจจะขยับอาหารอยู่ที่ประมาณ 2-3 กิโลต่อแสนตัวก็ได้เพราะว่ากุ้งใหญ่มันมีปริมาณความต้องการอาหารที่จะกินอาหารได้อะค่ะมากกว่ากุ้งเล็กซึ่งการเพิ่มอาหารเนี่ยอาจจะเพิ่มวันละ3ขีดต่อมื้อแต่3ขีดต่อมื้อไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องเพิ่มตามนี้เป๊ะๆนะคะท่านสามารถปรับเพิ่มได้ตามปริมาณของกุ้งหรือว่าอัตราการกินจริงของกุ้งได้นะคะ ถ้ากุ้งพีเล็กก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 กิโลต่อแสนตัวนะคะปริมาณการเพิ่มก็อาจจะลดน้อยลงมาอีกนิดหนึ่ง เข้ามาสู่หัวข้อนะคะของเราว่าทำอย่างไรเราถึงจะเลือกลูกกุ้งให้เหมาะสมกับการเลี้ยงกุ้งในปัจจุบันได้นะคะ ก็ถ้าพูดถึงว่าการเลือกสายพันธุ์ในปัจจุบันนี้ค่ะมันก็จะมีทั้งสายพันธุ์ที่โตเร็วสายพันธุ์สมดุลหรือว่าสายพันธุ์ต้านทานโรคแต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวกิฟจะไปสรุปให้ในตอนท้ายแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกสายพันธุ์ควรจะต้องทำแล้วก็ต้องพิจารณาเหมือนกันก็คือว่าการเลือกคุณภาพของลูกกุ้งควรเลือกลูกกุ้งที่มาจากแหล่งผลิตที่มีความน่าเชื่อถือนะคะเป็นไปได้ถ้าท่านสามารถทำได้อย่างน้อยทดสอบความแข็งแรงของลูกกุ้งก่อนปล่อยลงบ่อเช่นการทำ stress test อาจจะใช้วิธีสามัญทั่วไปที่เราทำกันง่ายๆคือน้ำเค็มน้ำจืด แช่ลงไปอย่างละ 30 นาทีเพื่อดูอัตรารอด ถ้าอัตรารอดมีมากกว่า 90% ก็แสดงว่ากุ้งชุดนี้มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง อันที่ 2 ก็คือว่าความต้านทานของลูกกุ้งในการ test ก็คือ air dry หรือว่าการเราเอาลูกกุ้งประมาณสัก 5-10 ตัวตากแห้งบนกระดาษ A4 นะคะ แล้วหลังจากครบเวลาแล้วก็ลองเอาไปดูว่าในน้ำเนี่ยลูกกุ้งยังมีชีวิตยัง active ยังแข็งแรงอยู่ไหม ถ้ายังแข็งแรงอยู่แล้วไม่มีตัวตายหรือว่าอัตราการตายนะคะน้อยกว่า 10% แสดงว่ากุ้งชุดนี้ก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนในเกษตรกรบางท่าน ถ้าท่านมีกล้องจุลทรรศน์หรือว่ามีห้องแลบที่บริการท่านได้นะคะ จะเป็นการดีมากถ้าเราสามารถ จะตรวจในเรื่องของความสมบูรณ์ของเหงือก มีโปรโตซัวภายนอกในตัวระยางของกุ้งไหมและความสมบูรณ์ของตับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้มันเหมือนเป็นปัจจัยพื้นฐานทั่วไป แต่มันเป็นตัวที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราควรจะเลือกลูกกุ้งชุดนั้นลงบ่อของเราหรือไม่ เพราะถ้าลงแล้วลูกกุ้งไม่แข็งแรง หรือว่าลงไปแล้วปุ๊บมีความเสี่ยงนั่นหมายความว่าความเสียหายหรือว่าทุนที่ท่านลงไปในเบื้องต้นเนี่ยก็คือหายไป อันนี้เป็นระยะการเติบโตคร่าวๆที่กิฟใส่ไว้นะคะว่าในการเลี้ยง 60-65 วันเนี่ยของทรายความมันจะอยู่ประมาณ 10 กรัมหรือว่า 100 ตัว อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานโดยกว้างนะคะ ไม่ได้ specific ไปเฉพาะเคส เพราะว่าเราเก็บมาอย่าง หลายบ่อหลายตัวอย่างค่อนข้างจะมีความผันแปรสูง แต่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ความหนาแน่นที่ลงโดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 90-120 ตัวต่อตารางเมตร หรือว่าประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ตัวต่อไร่ อันนี้เป็นกราฟที่กิฟให้ดูนะคะว่า พฤติกรรมการโตของกุ้งทรายความมันเป็นยังไง ท่านจะเห็นว่าในช่วงแรกอะค่ะที่เป็นเลข 6 ก็คืออายุประมาณช่วง 60 วัน กราฟการโตของทรายว่าค่อนข้างจะต่ำก็คือน้ำหนักต่ำอยู่ที่ประมาณช่วง 8-10 กรัมนะคะก็กุ้งอาจจะอยู่ที่ประมาณ 100 ตัวถึง 125 ตัว ซึ่งในการโตของระดับต่ำในช่วงต้นเนี่ยหมายความว่าความต้องการอาหารของมันไม่ได้เยอะมาก สภาพบ่อที่เราจะเลี้ยงในช่วงต้นของกุ้งเนี่ยค่ะอาจจะมีจุดวิกฤตที่เลื่อนออกไปหรือว่าไม่เจอจุดวิกฤตที่เร็วเกินไป เช่นอาจจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 วันขึ้นไป หลังจากที่กุ้งโตแล้ว แต่ว่าถ้าดูความชันของกราฟตั้งแต่หลังจาก 60 วันขึ้นไป ท่านจะเห็นว่าศักยภาพการโตของมันขยับขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าพูดว่ากุ้งของทรายอควาเป็นกุ้งที่โตตีนปลาย คือช่วงต้นจะค่อยๆ slow ค่อยๆช้า ช่วงต้นท่านไม่จำเป็นต้องอัดอาหารมัน ให้ตามในปริมาณที่กุ้งกินจริง แต่หลังจาก 60 วันไปแล้วค่ะศักยภาพการโตของมันน่ะจะเริ่มในช่วงตรงนั้น ซึ่งข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลที่เก็บในศูนย์ปรับปรุงพันธุ์เองด้วย ในศูนย์ที่ผลิตพ่อแม่พันธุ์เองด้วย ซึ่งค่อนข้างจะเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนว่าศักยภาพการโตของกุ้งเราจะอยู่ในช่วงหลังจากที่ 60 วันขึ้นไปแล้ว หัวข้อนี้ก็จะเป็นการสรุปโดยคร่าวๆนะคะว่า ในกุ้งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยควรจะเลือกแบบไหนยังไงดีนะคะก็คือว่าถ้าเราเลือกแล้วในพื้นที่ปัจจุบันเนี่ยค่ะหนึ่งเราควรจะต้องพิจารณาพื้นที่เหมือนที่กิ๊บพูดในตอนแรกว่ามันมีอะไรบ้างความถี่ในการเกิดโรคในบ่อของเราสองก็คือเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้เป็นฤดูฝนฤดูร้อนหรือว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการเลี้ยงกุ้งนะคะและถ้าท่านมีการป้องกันโรคที่ดีด้วยมี Biosecure ที่ 100% สายพันธุ์โตเร็วอาจจะเหมาะกับพื้นที่ของท่าน นะคะแต่ถ้าท่านพิจารณาแล้วพื้นที่ของท่านเนี่ย ความถี่ในการเจอโรคก็ต่ำๆพื้นที่ใกล้เคียงมีการเลี้ยงของฟาร์มเลี้ยงอ่ะไม่เยอะมากท่านยังมีช่วงแก็บช่วงเวลาที่สามารถได้น้ำที่ดีได้นะคะหมายความว่า ในลักษณะที่เป็นพื้นที่ของท่านตรงนี้กุ้งสายพันธุ์สมดุลอาจจะเหมาะสมกับพื้นที่ของท่านแต่ว่าถ้าดูแล้วปุ๊บ ในพื้นที่เลี้ยงของเราอะค่ะ มีการระบาดของโรคประจำถิ่นเช่นตัวแดงดวงขาวเยอะทุกปีมาเร็วและไปช้ากว่าคนอื่นนะคะแล้วก็การเลี้ยงกุ้งอาจจะเลี้ยงโดยที่ไม่ได้เน้นที่เป็นระบบพัฒนาเต็มที่แต่เลี้ยงเพื่อประคองเนี้ยค่ะสายพันธุ์ต้านทานโรคอาจจะเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิฟจะไม่พูดว่าลูกกุ้งของอันไหนดีกว่าอันไหนเพราะว่าในแต่ละสายพันธุ์มันมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยในตัวของมันเองเพียงแค่เลือกให้ตรงกับพื้นที่หรือว่าลักษณะการเลี้ยงของเราว่าพฤติกรรมการเลี้ยงของเราน่าจะทำให้ท่านได้ ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงมากกว่า อันนี้กิฟลองทำแผนภาพจำลองคร่าวๆเพื่อให้เห็นง่ายขึ้นนะคะว่าถ้าเราลองให้คะแนนในแต่ละด้านที่ของมีผลต่อการเจริญเติบโตของกุ้งมันจะทำให้เห็นว่า ด้านที่เป็นจุดเด่นของพื้นที่เนี่ยเราควรจะเลือกลูกกุ้งสายพันธุ์ไหนซึ่งตรงนี้กิฟให้คะแนนเท่ากันในเรื่องของการจัดการอาหารที่ดีมันก็จะทำให้เห็นชัดเจนเลยว่ากลุ่มที่มีความถี่ในการเกิดโรคในพื้นที่สูงก็เหมาะกับสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ต้านทานโรคส่วนในกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่กลางๆนะคะมีการเจอโรคบ้างบางส่วนมีความเสียหายจากสภาพแวดล้อมบ้างกลุ่มสายพันธุ์ของ ที่เป็นพันธุ์สมดุลนะคะสายพันธุ์สมดุลก็น่าจะเหมาะกับพื้นที่ของเราแต่ถ้าเรามีระบบการเลี้ยงที่ดีมี biosecurity ที่เป็นระบบปิดแบบ 100% นะคะสามารถจัดการน้ำกับอาหารได้ดีสายพันธุ์โตเร็วก็อาจจะเหมาะเพราะว่ารอบการเลี้ยงมันจะสั้นลงท่านก็จะได้ผลกำไรตรงนี้นะคะซึ่งเราพยายามมุ่งเน้นทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลกำไรแล้วก็ประสบการณ์เลี้ยงที่สุดซึ่งในสายพันธุ์ที่เราพัฒนาเนี่ยค่ะเราก็มองเห็นว่าสำหรับสายคว้าสายพันธุ์ Balance Line คือทางเลือกของเราที่เรามุ่งเน้นที่จะพัฒนานะคะ อันนี้เป็นน่าจะสไลด์ท้ายๆแล้วค่ะ ก็เลยจะฝากเป็นเหมือนกับว่าเป็น take home message นะคะว่าจริงๆแล้วsyAquaเราเนี่ยเรามุ่งเน้นนะคะที่จะพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นเขตร้อนนะคะในเรื่องของการโตเนี่ย เราพยายามจะพัฒนาควบคู่ไปกับ การต้านทานต่อโรคแล้วก็การที่กุ้งสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาวะแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาได้หรือว่าเชื้อที่มีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะไม่ได้หมายความว่ากุ้งsyAquaติดเชื้อแล้วไม่ตายนะคะมันอาจจะยืดระยะเวลาให้ท่านมีเวลาจัดการมากขึ้นหรือว่าเชื้อในปริมาณที่เจอในปริมาณที่สูงขึ้นอาจจะทำให้กุ้งตายได้เพราะว่าเหมือนที่กิฟแจ้งให้ดูในช่วงแรกอะค่ะว่าผลการต้านทานเชื้อของเราในช่วงต้นเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนั่นคือจุดมุ่งหมายของเราและอย่างก็คือว่าการเลือกสายพันธุ์ลูกกุ้งอะค่ะควรวิเคราะห์ลักษณะบ่อเลี้ยงพื้นที่การเลี้ยงแล้วก็การจัดการของบ่อของเราเป็นหลักนะคะมันจะทำให้เราตอบโจทย์ได้ว่าเราควรจะเลือกลูกกุ้งประมาณไหนนะคะ โอเคอันนี้เป็นภาพสรุปจากข้อมูลทั้งหมดว่า genetic หรือสายพันธุ์นะคะมันมีผลแค่ส่วนหนึ่ง 50% แต่ถ้าคุณสามารถจัดการ environment ก็คือว่าการจัดการบ่อนะคะคุณภาพของบ่อในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดการอาหารที่ดีด้วยสุดท้ายถ้า3สิ่งนี้ค่ะมันประจบรวมกันพอดีโอกาสที่คุณจะ success หรือว่าประสบความสำเร็จในสามเหลี่ยมตรงกลางอะค่ะมันก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะนั้นแค่สายพันธุ์ดีอย่างเดียวไม่พอแต่มันต้องรวมถึงการจัดการและสภาพแวดล้อมของบ่อที่เรามีด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้เกษตรกรและผู้เข้าร่วมทุกท่านนะคะที่ รับฟังข้อมูลในชุดตรงนี้ถ้าเกิดมีสิ่งใดผิดพลาดกิฟก็ขออภัยไว้ล่วงนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะ